ครับสวัสดีครับพี่พี่ FC ทั้งหลายจิมมี่วันนี้จิมมี่นักเดินทางก็ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็อยู่บ้าน กับ ลูกชาย กำลังนึกโปรแกรมว่าอาทิตย์นี้เราจะไปเที่ยวไหนกัน ก็ อาจจะไป หาชมวิว ทะเลบ้างนะครับวันนี้อาทิตย์นี้อาจจะ ไป ไหนนะดอนหอยหลอด มีโปรแกรมว่าจะไปดอนหอยหลอดนะครับเราจะไป เรื่องตกปลาสวัสดีก่อนลูกสวัสดี FC ก่อนนี่ มีลูกชายตัวแสบ นะครับ คอยติดหูติดตามไปด้วยทุกที่ทุกแห่ง นะครับก็เดี๋ยวเรา ไปเมื่อไหร่แล้วเราจะลง คลิปให้ดูอีกทีแล้วครับ สวัสดีครับพี่ๆ FC ทั้งหลายวันนี้เราก็ มาออก หมายอีกหมายหนึ่งนะครับอยู่ที่ ปากประตูเขื่อนของดาวคะนองนะครับ เราก็จะมาดู วันนี้เราจะลุยแม่น้ำเจ้าพระยากัน แต่วันนี้น้ำลงมากเราก็จะรอดูอีกทีว่าจะเป็นยังไง ครับแต้มแรกสำหรับวันนี้นะครับ ไซส์สวยๆปลาอะไรเอ่ยปลานิล
ปลาอะไรครับเนี่ย
ครับแต้มแรก โอเคนะครับ แต้มที่สองมาแล้วครับดูตัวเด็โอ้โหพี่น้อง แล้วเกี่ยวหางนะครับไม่ได้เกี่ยวปาก ตาย ดูแต้มที่สองเราตัวนี้เดี๋ยวปล่อยนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้เราจะลองมาถามเพื่อนๆสมาชิกเพื่อนๆวันนี้เป็นไงบ้างครับเพื่อน ทักทายFC หน่อยครับ นี่ วันนี้เหนื่อยนะครับ <laughs> ยังมีเพื่อนสมาชิกอีกหนึ่งคนนะครับเดี๋ยวเราลองตามไปสอบถามดูว่า เป็นเช่นไร เพื่อนมึกเป็นไงบ้างครับวันนี้โอ้โหหมายสวยนะเนี่ย เป็นไงครับมีตอดมีแตะมีจ๊ะมีเจอะมีจ๊ะอะไรบ้างไหมครับ ยังเลยครับอ๋อ ก็วันนี้เรามากันเย็นหน่อยน้ำกำลังขึ้น เดี๋ยวรอดูอีกสักพักหนึ่ง นี่อยู่ประตูน้ำเลย ลองมาเล่นๆดู เผื่อจะมีหมายอะไรแปลกๆวันนี้เราได้มา3แต้มแล้วโอ้โหสวายขึ้นตัวเบลเลอร์เลยมึง เห็นปะ ใช่ไหม สวายหรือดุ ก็ ยังไงก็รอติดตามชมนะครับ หมายนี้เราเคยมาได้ปลาดุกแล้วครั้งหนึ่ง ที่ว่าได้ตัวใหญ่ๆวันนี้เราลองมาตกเล่นๆมาทำคลิปขำๆดูก็ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามยังไงเรา จะแจ้งให้อีกทีนะครับ มาอีกแล้วครับเพื่อนเผือกเราโอ้ยตัวแค่นี้เอง
ดึงไม่ขึ้นเอ็นมัน8 ปอนด์นี่อ่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับนี่มาอีกแล้วแล้วเอาสวิงก่อน <laughs>
เร็ว
รอนั่งรอสักนานเชีย นานเกินรอ นานเกินรอ โอ้ย โอ้ยพี่ดุก
ตั้งไว้ตั้งไว้ ตั้งไว้
เรียบร้อย
แป๊บนึงแป๊บนึงมันพันกันอยู่
มาอีกแล้วครับโอ้โหตัวเหลืองปัดเลย เป็นเผือกแล้วครับไม้นี้ โอ้โหนั่งจดจ่อเอาจนได้ นะครับไซส์สวย สำหรับเพื่อนเผือกอ่ะยกด้วยสิเพื่อน
เดี๋ยวดิเพื่อน
มาแล้ว
ขาดไปอันนึงนะเบ็ดรู้ป่ะ
ขาดไปแล้วตัว
ขาดไปอันนึงนะอันนี้กูเกี่ยวใหม่นะ
เอาไปแล้วครับมาอีกแล้วครับแต้มนี้สวย รู้เรื่องดาวคะนอง มาอีกแต้มแล้วครับ สำหรับเพื่อนหมึก เดี๋ยวใจเย็นๆ ดุกอีกแล้วครับ
สบายอุ้ยวะ
มาดีวันนี้มาดี ดุกสองนินหนึ่ง มาอีกแล้วครับพี่น้อง
เอาขึ้นเองเลยกูปะเปิดเบรกให้แล้วเนี่ย
แน่ อ้าว โอ้โหดูแต้มตัวนี้ อันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับปลานินตัวที่สองไปไหนล่ะ เลี้ยงไปแล้วปลานินเดี๋ยวมดขึ้นนะเนี่ยเฮ้ย นี่ตัวที่สาม ไอตัวเล็กสองตัวเราปล่อยไปแล้วนะครับนี่วันนี้
เราหลุดแล้ว
เพื่อนหมึกเรา
มันมีเบ็ด
ใช้อะไรใช้เหยื่อนะครับเพื่อนหมึก
กุ้งครับผม
ใช้กรุงสดนะครับแม่ หมายของเราปลามันขึ้นแล้วครับแต่ว่ามันกินหญ้าเพราะว่ามันประตูน้ำ เพราะว่าเดี๋ยวเขาเปิดขึ้นเปิดลงเปิดขึ้นเปิดลงผมก็ไม่เข้าใจ เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดนะครับ ก็ ยังไงแล้วก็ยังมีแต้ม ก็มาตกเล่นๆนะครับวันนี้ก็บรรยากาศก็โอเคอยู่ สถานีสูบน้ำดาวคะนองนะครับวันนี้เรามากัน หมายก็เป็นหมายแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเราก็มา เล่นกันดู มาครั้งที่แล้วก็ได้ปลาดุกไปเหมือนกัน ปลาดุกไซส์เกือบ3 โล นะครับ ครั้งนี้เราก็มาซ้ำ แล้วก็ยังได้ปลาดุกอีกวันนี้ก็เรามาเล่นๆนะครับ ปลาก็มีขึ้นนะครับปลามันมีขึ้น เห็นไหมครับ ปลามีขึ้นอยู่ตลอดนะครับ แต่ถามว่า มันก็ พอน้ำเปลี่ยนมันก็ กินยากหน่อย นะครับเห็นไหม พอมีตัวขึ้นนะครับ ก็ยังได้แต้มมั่งโอเคนะครับเดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมยังไงเราจะ ลงให้อีกทีนะครับ ตัวที่สี่ก็มาแล้วครับ เพื่อนเผือกเรา ปลาดุกอีกแล้วโอ้โหวันนี้ปลาดุกชุม นะครับวันนี้ปลาดุกชุม ตัวเล็กขึ้นอยู่มั้งเอาสวิงหน่อยมา ขึ้นเลยปาด <laughs> นะครับแหม เมื่อกี้อยู่หมายนู้นมาหมายนี้ปุ๊บเล่นเรียบร้อย
เรื่องเห็นมันขึ้นหรอก
เรียบร้อย ครับตัวที่สี่เรา ดุกสามนินหนึ่ง โอ้โหวันนี้เล่นกันอร่อยเลย
ไม่ได้เอาอะไรมาใส่ด้วย
ถุงใส่ถุงแล้วโอเค ก็วันนี้นะครับจิมมี่นักเดินทางก็ขอจบทริปเพียงวันนี้เนื่องจากโอ้โหดูฟ้าฝนมาวันนี้ มาซะน่ากลัวเลย ก็ วันนี้เราก็ได้แต้มอยู่ที่ปลาดุก4ตัวนะครับ ปลาดุก4ตัวปลานิลตัวหนึ่ง ยังไงก็วันนี้ขอจบทริปเพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากพี่ๆ FC นะครับที่เข้าติดตามรับชม ในบาง ที่ว่าติดตามจิมมี่นักเดินทางนะครับถ้ายังไงจิมมี่จะพาไป ออกหมายไหนหรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหนก็ ฝากพี่ๆน้องๆนะครับที่คอยติดตามชมนะครับ ฝาก เข้ามารับชมนะครับก็กดไลค์คนละ หนึ่งหัวใจแล้วก็ กดแชร์ให้ด้วยได้ยิ่งดีนะครับยังไงก็ฝากพี่ๆน้องๆ FC ทั้งหลายเลยครับยังไง ก็ฝากไว้ในเพียงนั้นนะครับขอบคุณครับ